สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเกม Minecraft 1.20.4 นะครับ วันนี้ก็เราจะมาสร้างที่ลงเหมืองกันนะครับ เราจะสร้างข้างหลังนี้เลยเนี่ยข้างหลังเนี่ยตรงนี้เลยครับที่ลงเหมืองก็ผมได้ไปฟาร์มไม้มาเรียบร้อยละอันนี้พายเรือไปทางนู้นฟาร์มไม้มาโอเค เรามาเริ่มกันเลยเราจะ สร้างเป็นเพิงตรงนี้น่าจะสวยอยู่นะตรงนี้เคลียร์พื้นที่กันละกัน ประมาณนี้เนาะ น่าจะไม่ต้องใหญ่มากหรือเปล่า ต้องลองดู เก็บพื้นที่ไปเลย ตัดภาพตอนเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วกันครับ นี่ผมจะมานำเสนอ ของชิ้นใหม่ดีมากๆสำหรับการถาง ในผมก็ได้เผา เหล็กมาจำนวนหนึ่งแล้ว นี่ ของดีจะบอกให้ที่ขุดโชเวล 3x3 บอกเลยว่า อาจจะ ประหยัดเวลาในการเคลียร์พื้นที่ไปอีกนิดนึง ก็จะมี 3x3 ก็คูณมีคูณไปเรื่อยๆแล้วก็ ของก็ต้องแพงไปเรื่อยๆเป็นไง ไวขึ้นเยอะ บอกเลย ใหญ่ไปไหมอ่ะเอาไม้นี้ในการสร้างก็จะประมาณ นี่ 3เอ้ย โอ้ position 3ไม่ใช่ position 4เลยเหรอ ขายของสุดยอด น่าจะเป็นระบบเสริมของ Bittag นะ น่าจะใช่ มีฟองน้ำด้วย ของดี แต่เราไม่มีเอมเมอรัล เราจะสร้างยังไงดีนะ ขอทำอันนี้ก่อนละกัน โต๊ะครับ ตรงนี้ แต่รูปก่อน เราต้องทำไม้แบบหลายๆชนิดอะ นี่ก็ทำ โอเค ก็ ไป เอ้ย ไม่ใช่ อ๋อ ไม่ใช่ นี่ ต้องทำสูงขึ้นอีกบล็อกหนึ่ง ครับ แล้วก็ อย่างนี้หรือเปล่า ไหม ได้ไหม เออได้อยู่มั้งแล้วก็ตกแต่งข้างหน้านิดนึงเอาอันนี้ใส่ ได้ได้เราอยู่แปลว่าอะไรไม่ได้เลย <laughs> โอเคแล้วก็ตกแต่งข้างในเราจะห้อยแลนเทิร์น อย่างนี้ไหม ปั๊บ ปั๊บ มันดูแบบว่า นี่เกินไปอะต่ำเกิน ถ้าเราติดอย่างนี้เลยล่ะ ก็ได้อยู่นะเอามาเคลียร์ตรงนี้ด้วย ปั๊บ ตรงนี้ติดข้างในอีก เอาแลนเทิร์นข้างหน้าเอาแลนเทิร์นมาไว้ตรงนี้ ไม่ใช่ ปั๊บ ปั๊บ โอเคใช้ได้ ข้างในเราจะทำยังไง เป็นเหมือง เราจะเจาะตรงนี้ ได้ไหม โอเคประมาณนี้แล้วกัน เราจะขุดลงไปตรงนี้ คือทางลงเหมืองเราแล้วเราก็จะแต่งตรงนี้ให้มันเป็น ตรงนี้ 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 ตรง นี้ตรงนี้ ไปออกให้หมด โอเค เออ อันเนี้ยดูดีดูดีใช้ได้ใช้ได้ โอเค เราก็ทำ เหมือง จุดลงเหมืองของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเนี่ยเราก็จัดแจงแยกของเรียบร้อยเป็นระเบียบอันนี้ก็จะเป็นขยะต่างๆนะครับ แล้วก็นี่ เราก็ตั้งเขาเรียกว่าอะไรแท่งปรุงยาป่ะ ผมก็เรียกว่าแท่งปรุงยาเนี่ย เนี่ยก็ตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็โต๊ะครับตรงนี้แล้วก็เรายังไม่รู้ว่าจะทำเป็นโซนอะไรดีแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคนที่รับชมครับบ๊ายบาย